ก็เรียกว่าหกแบบหกอย่างอ่ะ
ครับ
ก็จบที่
พระพุทธองค์
ใช่
ตัณหา
พระพุทธองค์ให้เรา ปฏิบัติหกแบบหกอย่างใช่ไหมครับ ก็
ไม่ใช่ปฏิบัติก็หมายถึงว่าเราเรียนรู้
ย้ำ ครับครับ
เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้อายตนะ
ครับครับอธิบาย
เรียนรู้สายปฏิจจ เรียนรู้สายปฏิจจสมุปบาท
อธิบายย้ำให้ชัดแจ้งยิ่งก็จะดีใหญ่นะครับ ผมจะได้ เอาไปเผยแพร่ให้คนทั้งโลกได้รู้ได้เข้าใจ ตามคำ ที่คุณบุญ ยอดด้วนเอามาบอกต่อแบบนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ต้องกำลังวิเคราะห์กันอยู่ยังไม่เป็นทางการ
ไม่เป็นไรทาง
ไม่
ตาวินัย
ตอนนี้มันก็ยังเข้าระบบแล้ว
ไม่เราดึงไปได้เราเห็นส่วนเนี้ยเราสามารถดึงไปได้ในหลายๆพระสูตร พอ เราเห็นแบบนี้แล้ว
คือพูดง่ายๆว่า ตามที่การที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยเรา ก็รู้นั่นแหละว่า เราก็ได้ยินได้ฟังบ่อยแล้วก็ได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่พระองค์ได้แสดงไว้น่ะมันเป็นธรรมะเบื้องต้นอามในเบื้องต้น
20 บาทได้ไหมจ๊ะ ปกติ
มันก็คือสายปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ
ครับ
แต่พระองค์แสดง ให้เรารู้จักถึงอายตนะภายในหกภายนอกหกแล้วก็วิญญาณหก
ครับ
แล้วก็พอแล้วก็ผัสสะหกพอผัสสะหกแล้วก็ ตัณหาหกแต่พอในเบื้องกลางเนี่ยพระองค์ก็ซอยย่อยคำว่าซอยย่อยเนี่ยนะ
ครับ
ซอยย่อยออกไปในเรื่องของว่าไอ้ตัณหาหกน่ะมันมีอะไรบ้างที่เป็นเหตุปัจจัยมาจากเริ่มต้นมาจากอะไร หรือเวทนาเนี่ย มันจะเริ่มต้นมาจากอะไรก็เริ่มต้นมาจากไอ้อายตนะหมดเลย จนไปถึงเวทนาจนไปถึงตัณหา
ใช่
แล้วก็พระว่าตัณหาหกเนี่ยก็เกิดจาก จักขุสัชชาเวทนานี่แหละใช่ไหม
ครับ
เกิดจากแล้วก็ทำให้เกิดเป็น รูปตัณหา แล้วก็เนี่ยก็เรียกว่าการแสดงธรรมงามในท่ามกลางลักษณะนั้นก็คือพยายาม เจงรายละเอียดจากเบื้องต้นน่ะ มาให้มันละเอียดขึ้น ให้มันรู้ที่มาที่ไป เนี่ยก็เรียกงามในท่ามกลาง
ครับ
ก็ประมาณนี้ เหมือนกับพระองค์ขยายความ
ก็สุดท้าย
ขยายความ ออกไปให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น คือรู้ธรรมะดูแล้ว ถ้ามันต้องให้รู้ยิ่งเนี่ยมันต้องให้รู้ยิ่งในเรื่องที่พระองค์ว่า ที่พระองค์ได้กล่าวถึงเรื่องของว่าการที่เรารู้ยิ่งเนี่ย มันต้องเป็นคนที่รู้ยิ่งสี่ประการ ไม่ว่าจะเป็นรู้ยิ่งในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท เนี่ยต้องเข้าใจ แล้วก็รู้ยิ่งเรื่องของอายตนะใช่ไหม ต้องเป็นคนฉลาดอ่ะฉลาดในปฏิจจสมุปบาท ฉลาดในอายตนะ แล้วก็ฉลาดในเรื่องของ เขาเรียกว่า ฐานะ ความเป็นฐานะฐานะที่เป็นไปได้ฐานะที่เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องเป็นคน รู้ยิ่ง
ครับผมทีนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะลงท้ายด้วยการเห็น จักษุเป็นอนัตตาถูกไหมครับ รูปเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยก็คือเห็นอายตนะภายในภายนอก แล้วก็วิญญาณ จักษุวิญญาณเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยครับเห็นองค์ประกอบทั้งหมด ที่ทำให้เกิด ขึ้นนะครับ ของ ผัสสะทั้งหมดเนี่ย เป็นอนัตตาถูกไหมครับเพราะมีจาก มีผัสสะก็ต้องมีอายตนะภาย ในอายตนะภายนอก วิญญาณจากวิญญาณ จากทางอายตนะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเห็นเป็นอนัตตา แล้วก็ต้องไปเห็นเรื่องของ เวทนาที่เกิดจากผัสสะ เวทนาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ ตัณหา ที่เกิดจาก ไอตัวผัสสะเนี่ยครับที่กล่าวมาทั้ง6หมวด สุดท้ายก็ต้องไปเห็นเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยครับ ภาพของการที่ต้องมาเห็นตั้งแต่ เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับที่ผมเข้าใจนะครับ เพื่อที่จะเห็นภาพทั้งหมด เพื่อจะได้รู้ตามความเป็นจริงตามที่พระองค์ นำมาบอกสอน อย่างนี้ครับผม จริงๆอ่ะตอนนี้ผม เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านตรัส ตรงเนี้ยเป็นเหตุของ ทุกข์ด้วยก็คือตรัสเป็นเหตุของสมุทัย แต่พอเหตุของสมุทัยท่านจะตรัส ท่านไม่ได้แยกหรอกว่าเป็นสมุทัย ที่แยกเป็นส่วนของกามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะใช่ไหมแต่ผมไม่แยกเอาเอง เพราะ ผมก็ไปแยกตามส่วนของ สัมผัสสะสูตรเนี่ย หรือผัสสะสูตรท่านก็จะแยก ไว้เลยว่าเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรส แล้วก็วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็คือเป็นความแตกต่างของธาตุใช่ไหม งั้น พอท่านกล่าวถึงเรื่องของ ตัว สมุทัยอริยสัจเนี่ย ท่านก็จะกล่าว ถึงตัณหา หรือความเพลิน ที่เกิดขึ้น ในอารมณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิด กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหรือถ้า พูดถึง อาส วะ ก็เป็นกามาสวะภวาสวะแล้วก็อวิชชาสวะนะครับ แต่ทีนี้ท่านจะขยายในส่วนของ ไอ้ส่วนที่พูดถึงเนี่ยเป็นสมุทัยก็คือท่านก็จะพูดถึงเรื่องของตัณหาที่มันเกิดขึ้นว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างเงี้ยตั้งอยู่ที่ไหนท่านก็จะไล่เลยว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี้นะครับเมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี้แล้วก็พูด แล้วก็ใส่เรื่องของเสียงรูปเสียงกลิ่นรส
ไอ้
ใช่ไหมนี่
คุณแดง
อันแรกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นอายตนะภายในแล้วพอรูปเสียงกลิ่นรสโผฏ
เขา มา สั่งบอกแล้วกินไปกัน
ฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาเมื่อจะเกิด
น้ำกลางวันเนี่ยนะ เธอตัดแบ่งให้คุณตรงนู้นที่ว่าจะได้ตัดไป
ย่อมเกิดในที่นี้เมื่อจะ ตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้ใช่ไหมครับ <coughs> นี่คือ อายตนะภายนอก แล้วก็จะพูดถึงเอาจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณเนี่ย เข้ามาใส่แล้วก็เอาเป็นจักขุสัมผัส แล้วก็จักขุเวทนา แล้วก็ใส่ในส่วนเนี้ยเข้าไป จบเป็นแต่ว่าไม่เอาตัณหามาใส่ เนี่ยเป็นสมุทัยในที่ผมตีความในส่วนของที่เกิดเนื่องด้วย ส่วนของกามธาตุ ที่มีผัสสะเกิดขึ้น แล้วก็ เป็นเหตุให้เป็นตัวสมุทัย ซึ่งในสมุทัยท่านก็จะแยกเรื่องของรูปสัญญานะครับต่างหากอีก รูปสัญญา ถ้าเสียงสัญญานี้น่าจะ ไม่ใช่ใช้เสียงสัญญาใช้ สัทธสัญญาฆานสัญญารสสัญญาโผฏฐัพพสัญญาอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็มี รูปสัญเจตนาสัทธสัญเจตนาอะไรเงี้ยครับ ท่านก็จะแยก แต่ตรงนี้จะใส่รูปของ รูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหาใส่ไว้ด้วย แล้วก็ใส่อันนี้คือในส่วนของสัญญา พอจบ ในส่วนสัญญาก็จะพูดถึงเรื่องของรูปวิตกสัทธวิตกคันธวิตกรสวิตกโผฏฐัพพวิตกนะครับแล้วก็ เอาตัว วิจารณ์เข้าไปด้วย โดยใส่ประโยคเดียวกันกับที่ผมพูดมาเมื่อกี้เลยว่าเป็นที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาย่อมเกิด ขึ้นในที่นี้ ย่อมตั้งอยู่ในที่นี้นะก็คือตัวสมุทัย ซึ่ง ก็จะเห็นภาพว่า ถ้าเราเห็น ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราเชื่อมไปเป็นสมุทัยเนี่ยเราจะเห็นภาพ ในการที่พระองค์ ใส่ โดยใช้คำ ว่าตัณหาย่อม เกิดขึ้นที่ใดก็คือที่รักที่เจริญใจในโลก พอ เป็นนิโรธ นิโรธอริยสัจ ท่านก็พูดเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนจาก คำว่าตัณหา ที่มันเกิดขึ้นที่ใดใช่ไหม เปลี่ยนเป็น สิ่งที่รักที่เจริญใจในโลกตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นี้ เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นี้นะครับ ก็ใช้ ตัวประธานตัวเดียวกันเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือตัวรูปเสียงกลิ่นรสหรือจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณฆานวิญญาณเหมือนกันเลย นะที่ผมพูดตลอดมาว่าการเห็นการดับไปของ อารมณ์ใช่ไหมถ้าเราเห็นการเกิดดับเนี่ยพอเราเห็นเกิดเนี่ย นั่นคือ เราเห็นแล้วว่าการเกิดขึ้นเนี่ยพอเรารู้อะไรสักอย่างนั่นคือนามรูปใช่ไหมเพราะว่าการเห็นเนี่ยคือจักษุธาตุไม่ใช่จักษุธาตุวิญญาณธาตุ คือธาตุรู้เนี่ยมันจะต้องมา พร้อมกับ ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งใช่ไหม มาพร้อมกับรูปหรือนามอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะ มันต้องมาคู่กันดังนั้นการเห็น เกิดขึ้นเนี่ยคือการเห็นนามรูปเกิดขึ้นแล้วการรู้อะไรสักอย่างด้วยสติปัญญาเนี่ย แต่จริงๆแล้วถ้าเราลองย้อนไปว่า จริงๆเหตุเกิดของการที่เรารู้เนี่ยมันต้องมีตัวสมุทัยมันต้องมาก่อนถูกป่ะเพราะว่ามันเหตุเกิดของทุกข์เนี่ยเราดันไปเห็น สิ่งที่เห็นคือ ขันธ์ห้าถูกไหมเพราะนามรูปเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อุปทานขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ใช่ไหมครับแต่พอเราเห็นปุ๊บ นั่นคือ ตัววิญญาณธาตุ ปรากฏพร้อมกับนามรูปตัวใดตัวหนึ่งนั่นคือเราเห็นทุกข์ถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันการเห็นอย่างเนี้ย การเกิดขึ้นของมันอ่ะมีสมุทัยมาก่อนแล้วเพราะสมุทัยเป็นเหตุเกิดของทุกข์ใช่ไหม งั้นการเห็นปุ๊บแล้วด้วยสติสัมปชัญญะแล้วมันดับไปเนี่ยแสดงว่า เราก็เห็นนิโรธดับด้วยใช่ไหมเพราะนิโรธ ก็คือตัวสมุทัยอันเดียวกันเลยแค่เปลี่ยน จากคำว่า มันเกิดขึ้นที่ใดตั้งอยู่ที่ใดแค่นั้นเองเปลี่ยนเป็น เมื่อ บุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี้ เมื่อจะดับไปก็ดับไปในที่นี้เห็นไหมครับ เปลี่ยนแค่ตัวท้ายจาก เกิดขึ้นกับตั้งอยู่เป็น ละไปหรือดับไป แค่นั้นเองเนี่ยคือมันก็คือตัวเดียวกันแต่
อะไร
ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็ จะไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้แต่การเห็นที่ประกอบด้วยสติเนี่ย แล้วมีจักขุญาณปัญญาเกิดขึ้นก็คือ การเห็นนั้น ประกอบด้วย การเห็นที่ เห็นด้วยการพิจารณา การ ตั้งขึ้นนั้นเป็นองค์ประกอบเป็นการปรุงแต่ง กันของธาตุขันธ์ที่มันเกิดขึ้น ต้องเป็นอนิจจสัญญา เห็นด้วยอนิจจสัญญาเกิดขึ้นแล้วจะมีอนัตตสัญญาเกิดขึ้นมาด้วย ซึ่งภาพรวม ก็คือ
กลางวัน
ถ้าจะมองในเรื่องของ
จะตักยายใส่ให้กินเด้อ
กามเกิดขึ้นก็คือ จะเกิดขึ้นในรูปของ
ช่วยกินหน่อย
เนคขมะ
อืม
ถ้าเรา เข้าไปดูภาษา สูตรหรือสัมผัสสูตรเนี่ย ท่านจะพูดชัดเจนเลยว่าความแตกต่างข
ไปไม่หมด สตูนชิ้นหนึ่งฉันยังกินไม่หมดเลย
องสัญญาเกิดขึ้น
หวานอร่อยแต่มันอร่อยแหละแต่มัน
เพราะความแตกต่างของธาตุนะครับ
อิ่มจากอาหารที่เขาอาหารคาวที่กินเข้าไปแล้วไง
ความแตกต่างของธาตุท่านชี้ยังไงเช่นชี้ไปที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะฮะเป็นความแตก ต่างของธาตุแล้วเห็นไหมครับตาธาตุหนึ่งหู ตาหูจมูกลิ้นกายใจธาตุหนึ่ง แตกต่างของธาตุเลยอีกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ก็คือ
ได้บอก
ธาตุที่แตกต่างกันนั้นวิญญาณที่ไปรับรู้ก็เลย รับรู้แตกต่างกันพอรับรู้แตกต่างกันสิ่งที่ปรากฏในการรับรู้คือสัญญาที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากผัสสะนั้น
อา
อย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้มา
ก็จะเห็นภาพ
ก็ที่
พอสัญญาที่แตกต่างเกิดขึ้นปุ๊บเราจะรู้ว่าสิ่งที่ไปผัสสะคืออะไร
มีงานเลี้ยง เมื่อคืนจับฉลากเออ นะ
มันจะมี
อะไรนะ
ประสูตรต่อไปว่า
คริสต์มาสอะไรนั่นแหละ
ความแตกต่างของสังกัปปะเกิดขึ้นเพราะความแตกต่างของสัญญา อันนี้ครับ นั่นก็คือการที่มีสัญญาเห็น
มีงานเลี้ยง
ว่า สิ่งนี้คืออะไรแล้วมันจะมีเรื่องราวดำริ
เป็นพิธีกรให้เขาไง
ไปใน สิ่งที่เห็นนั้น ก็คือ
เบิร์ตก็ทีแรกว่าจะมา
ตัวนี้คือสังกัปปะ นะครับ
โทรไป
งั้นตัวสังกัปปะเนี่ย
6 โมงแล้ว
ก็จะเป็นเรื่องราวเพื่อที่
ยังอยู่ออฟฟิศอยู่เลย เอาของยัง
จะเกิดขึ้น ว่ามันจะเป็นสังกัปปะใน
ไม่ได้ออกจากออฟฟิศเลย
กามพยาบาทเบียดเบียนหรือเนคขมะอภยาปทะอวิหิงสา นะครับ
บอก
งั้น
ตอนเย็น
ตัวกามที่มัน
อืม
เกิดขึ้นก็คือ
เออ
พอเราเห็นปุ๊บเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็นำไปสู่
ยาย ไปไม่ได้เลย
เรื่องราวที่เป็นเหตุให้
ยังไม่เสร็จงานเลยเนี่ย
ตัวทิฏฐิตัณหาทิฏฐิและอุปทานตั้งขึ้นโดยจะมีตัวฉันทะ
คนเลยตอนนี้
เป็นมูลเหตุ
มันจะปีใหม่
ท่านก็จะพูดในพระสูตรต่อว่าความแตกต่างของฉันทะ ย่อมเกิดขึ้นเพราะความแตกต่างของสังกัปปะ นั่นแสดงว่าตัวสังกัปปะที่มันเกิดขึ้น
ลูกหลานเริ่ม
ถ้าเป็น
ลูกหลาน
เนกขัมมะอพยาปทะอวิหิงสามันจะนำ
ไม่อยู่สัก
ไปสู่
ตอนนี้อยู่นี่
การที่ไม่เกิด
มากันเต็มบ้าน
ตัว เวทนา ตัณหาอุปทาน เกิดขึ้นธรรมนี้ก็ จะไม่นำไปสู่สังโยชน์และอนุสัย
ไม่อาบน้ำเลิกเลยเหรอคะ
แต่ถ้า ตัวดำริไปทางกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย เกิดขึ้น เหตุก็จะเกิดตัวฉันทะที่นำไปสู่เวทนาตัณหา แล้วก็อุปทานแล้วก็ภพชาติเห็นไหมครับมันจะต่อเนื่องแต่การที่เห็นด้วย พระองค์บอกว่า เรา อริยสาวกของเราเนี่ยพิจารณาโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทเห็นไหมครับ การเห็นภาพที่มันเกิดขึ้นอย่างเนี้ยหรือการที่เปลี่ยนสัญญา ที่บอกว่า สัญญาในความ เป็นตัวตน ให้เป็นสัญญาที่ไม่เป็นตัวตนสัญญาในความเที่ยงให้เป็นสัญญาที่ไม่เที่ยงเห็นไหมครับเป็นอนิจจสัญญาเป็นอนัตตสัญญาเนี่ยหรือสัญญาในความสวยงามเป็นสัญญาในความไม่สวยไม่งาม มาเป็นอสุภสัญญาอย่างเงี้ยครับ เป็นสัญญาเนื่องด้วยเนกขัมมะ พระองค์ตรัสไว้ในสัญญาเนี่ยว่าเป็นสัญญาอบรมวิมุตติหรือสัญญาในส่วนของวิชาเนี่ย มันจะเห็นภาพ ของการที่ มีสติเข้าไป พิจารณาเห็นว่าสิ่งที่กำลังรู้อยู่เนี่ยเป็น เพียงธาตุตามธรรมชาติหรือเป็นรูปขันธ์ที่มันปรุงแต่งขึ้นมา
ค่ะ
ครับแล้วพอเห็นอย่างเนี้ยคือการเห็นโดยถูกต้อง แล้วเห็นมันเกิดขึ้นแล้วเห็นมันดับไปนะครับเนี่ยพอเห็นเกิดเห็นดับเนี่ยอันนี้จะสัญญามันตั้งขึ้น แล้วก็เป็นเหตุให้ตัวอนัตตสัญญาตั้งขึ้นด้วย แล้วเหตุให้ตัวฉันทะ ที่มันจะนำไปสู่ ตัว เวทนาตัณหาอุปทาน มันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเหตุตรงนี้มันนำไปสู่สังโยชน์นำไปสู่อนุสัยใช่ไหมครับ เนี่ยคือการเห็นอย่างเนี้ยมันเป็นเหตุให้ แต่ละขณะขณะขณะเนี่ยมันทำให้เราสามารถ ละอาสวะได้ในแต่ละขณะด้วย เหตุปัจจัยอย่างเนี้ยคือ มรรคที่ควรทำให้เจริญอย่างเนี้ยครับผม มันก็จะนำไปสู่เรื่องของ การที่เรา เขาเรียก
จ้างไปกินเหล้ากัน
เป็นภูมิของสัตบุรุษหรือผู้ที่ก้าวลงสู่สมตานิยามซึ่งพระองค์พูดถึงเรื่องของสัทธานุสารีธรรมานุสารีหรือโสดาบัน อย่างเนี้ยครับในการเห็นอย่างเนี้ย ครับแต่ทีนี้
ไว้
ถ้าเห็น ได้ทุกขณะ จิตแล้วมีสติอยู่เนี่ยคือต้องเป็นอรหันต์แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้การเห็นอย่างเนี้ย มัน ก็นำไปสู่การเห็นที่ถูกต้องเราอาจจะทันบ้างไม่ทันบ้างเนี่ยแล้วแต่อินทรีย์ ซึ่ง มันเชื่อมมาถึง กระบวนการต่างๆได้ทั้งหมดเลย อย่างเนี้ย เราจะเห็นภาพการปฏิบัติแบบนี้ครับ คุณบุญมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ยังเด็กอยู่ป่ะ ยังเด็กอยู่ อายุมาก ขาย ขายพวงมาลัยทำอยู่เนี่ยเลี้ยงหลานเลี้ยงยายนั่นแหละอยู่กับยาย มันตายแล้วใครจะเลี้ยงยาย ว่า มันแกล้ง มันแกล้งก็ ไม่รู้อ่ะผมไม่ดูดยัง
ทีนี้นี่พูดถึงเรื่องของ
ไม่ดูด
ตัวผัสสะสูตรหรือตัวสัมผัสสูตรคุณเอาพี่น้ำคือเหมือนกับว่า เมื่อ ผัสสะเข้าไปกระทบเนี่ย มันจะเป็นเหตุให้ กามธาตุนะครับกามสัญญากามสังกัปปะเนี่ย เป็นเหตุเนื่องอาศัยกันและกันนะครับในเมื่อความแตกต่างของธาตุนี่นำไปสู่ความแตกต่างของสัญญาความแตกต่างของสัญญานำไปสู่ความแตกต่างของสังกัปปะความแตกต่างของสังกัปปะนำไปสู่ความแตกต่างของฉันทะ ความแตกต่างของฉันทะก็ได้มาเรื่องของความแตกต่างของตัว เวทนา พอมีเวทนาก็เลยมีเรื่องของตัณหา เกิดความเล่าร้อนความเล่าร้อนปริเยสนาแล้วก็ปริลาหะ ก็เริ่มแสวงหา พอได้แสวงหาก็เป็น ลาภาก็ได้มาอย่างเงี้ยครับพอได้มาปุ๊บ ก็จะนำไปสู่ เรื่องของความจับอกจับใจ ใช่ไหมเพราะว่าพอได้มาแล้วก็ เรียก ใจมันก็จะปรงลงเรื่องของ เป็นของเราอ่ะรักจับอกจับใจเรื่องของความตนีห่วงกั้นห่วงกลั้นตรงเนี้ย มันก็จะนำไปสู่เรื่องของตัว มูลผัสสะไอตัณหามูลเหตุ9 9 9ประการ เนี่ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของความตนีห่วงกั้น ตรงเนี้ย ถ้าเราเห็นภาพอย่างเนี้ยมันจะ ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า สิ่งที่มันเกิดจากผัสสะเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ตัณหา แล้ว
ครอบครัว
มันจะนำไปสู่ความตนีได้อย่างไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเห็นภาพแบบนี้
จากนั้น
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะอยู่ในเรื่องของตัณหามูลเหตุ9อย่าง ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ พอ มีฉันทะเนี่ยเป็นมูลเหตุของทุกข์ถูกไหมครับก็จะเป็นมูลเหตุของ ตัวเวทนา ที่มันจะเกิดมาเกิดต่อมาเพราะฉันทะมาจากเรื่องของ ตัวสัมมาสังกัปปะหรือมิจฉาสังกัปปะนะครับ
ไม่ทำแบบ
ก็คือ เหตุของสังกัปปะก็คือ พอสัญญาเกิดเนี่ยสังกัปปะมันก็จะคิดดำริต่อจากสิ่งที่มันจำได้หมายรู้นั้น ว่าจะเป็นอกุศลหรือเป็นกุศล
มันคงแบบยกดื่ม
นี่อยู่ในขั้นตอนของ
เหมือน
ผัสสะอยู่นะครับ ตรงนี้จะอยู่ในช่วงของผัสสะ
ไวๆได้
ซึ่งพระองค์บอก กล่าวในเรื่องของญาณวัตถุ44กับญาณวัตถุ77เนี่ย การที่เขาไปรู้ถูกไหมครับ
ใช่มันหรือเปล่า
เหตุเกิดของ
จ้างอ่ะ
ตัว
ไม่ใช่เห็นมัน
ปฏิจจสมุปบาทแต่ละตัวเนี่ยตั้งแต่ชาติ ภพ อุปทานตัณหา เวทนา ผัสสะอายตนะจนถึงตัว นับขึ้นไปจนถึงตัวบนเนี่ย การรู้เหตุเกิดของมันรู้เหตุดับของมัน รู้ว่ามันคืออะไร รู้เหตุเกิดรู้เหตุดับรู้ปฏิปทาเพื่อถึงความดับ ไม่เหลือเนี่ย ก็คือคูณหมายว่า4ตัว <coughs> คูณ11ก็เลยได้44งั้นการที่เรา สามารถเข้าไปรู้แต่ละตัวแล้วสามารถแจกแจงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรดับขึ้นได้ดับได้อย่างไร แล้วมรรควิธีปฏิปทาที่ถึงความดับของมันนะเราปฏิบัติอย่างไร แล้วมันดับเนี่ย นะซึ่ง ก็เป็น ท่านตรัสไว้เนี่ยเป็นอันวยญาณ เป็นญาณ ของอริยะ แล้วท่านก็ ตรัสไว้ว่า ผู้รู้อย่างเนี้ยก็คือโสดาบัน นะซึ่ง ในการที่ผม พูดตรงเนี้ยแค่ในส่วนของภาษาใช่ไหม เมื่อมีภาษาเกิดเนี่ย ก็จะเกิด สัญญา ในธาตุนั้นผัสสะก็คือธาตุที่มัน กันระหว่างอายตนะภายนอกอายตนะภายในแล้ววิญญาณธาตุรู้เกิดขึ้นปุ๊บมันก็เกิดสัญญา ในธาตุนั้น เกิดสังกัปปะก็คือความดำริในสิ่งที่จำได้หมายรู้นั้น พอความดำริเนี่ยเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย พอมีสติเข้าไปประกอบมันก็จะเปลี่ยนจากดำริ ในส่วนของ สัญญาที่แล่นไปในสังโยชน์ซึ่งท่าน อธิบายไว้ในเรื่องของ การดำริไปเนี่ยเป็นอภิภายตนะ ผู้ครอบงำอายตนะทั้ง6ได้เนี่ยก็คือครอบงำด้วยตัวกุศลสังกัปปะ คือดำริ เพื่อไม่ให้เกิดตัวสังโยชน์หรืออนุสัยเกิดขึ้นต่อเนี่ย ก็คือการดำริที่ประกอบด้วย ตัวอนัตตสัญญาและอนิจจสัญญาตั้งขึ้นเนี่ยหรือตัว อสุภสัญญาหรือสัญญาอบรมวิมุตติหรือสัญญาในส่วนวิชา ที่เป็นสัญญา เนื่องด้วยเนกขัมมะ เพื่อที่จะไม่มีการแล่นไปสู่สังโยชน์ นั่นก็คือ การดำริที่เป็นสัมมาสังกัปปะเนี่ยจะไม่ทำให้ตัวฉันทะ ที่เกิด นำไปสู่เวทนา เพราะมันประกอบด้วยสติแล้วตัวอนิจจสัญญาหรืออนัตตสัญญาที่มันตั้งขึ้นเนี่ยมันจะ จบแต่ละขณะแต่ละขณะของผัสสะไป นะครับ แต่เนี้ยพอ มันไม่จบเนี่ยมันจะทำให้เกิดตัวฉันทะเกิดขึ้น พอฉันทะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดเวทนา เวทนาเกิดขึ้นก็จะนำไปสู่ตัณหาถูกไหมครับพอเวทนาเกิด ตัณหาจึงเกิดเนี่ยเพราะตัณหาเกิดก็จะนำไปสู่เรื่องของการแสวงหา พอแสวงหาก็ได้มาพอได้มาก็จะเกิด ความตกลงปลงใจรักในสิ่งที่ได้มาพอ ตกลงตรงปลงใจรักก็จับอกจับใจพึงรักใคร่พึงพอใจอย่างยิ่งเลยในสิ่งเนี้ย แล้วก็นำไปสู่อะไรนำสู่การภาวะพะวง แล้วก็เข้าไปยึดถือเอา สิ่งนั้น นั่นก็คือ พอเข้าไปยึดถือเอาสิ่งนั้นแล้ว ก็เนี่ยความตระหนี่ก็จะเกิดการหวงกั้นขึ้นมา ความตระหนี่เนี่ยก็เลยกลายเป็นเหตุให้ มนุษย์ และเทวดาทะเลาะกันนะครับพระองค์ก็ตรัสไว้ในมเหวสูตรก็ พอความตระหนี่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ จะมีเรื่องราวของการ ปกป้องถูกไหมครับเพราะความตระหนี่ จึงเกิดการปกป้องคุ้มครองอารักขา สิ่งที่ได้มา ก็ทำให้เกิดอะไร จึงเกิดเรื่องของการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยเกิดจากการตระหนี่ของกั้นทั้งนั้นเลย พอทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้ มี การแข่งแย่ง มีการวิวาทเกิดขึ้นมีการกล่าวด้วยวาจากล่าวคำหยาบนะครับเรื่อง อาจจะ ใช้คำว่ามึงมึงกูกู หรือพูดคำส่อเสียด พูดเท็จพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็นมิจฉาวาจาออกมาก่อน ถ้าไม่พอใจก็มันก็จะนำไปสู่มากกว่านั้นอีกนะครับ พอ เสร็จแล้วเรื่องราวของการหวงกั้นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คำพูดถูกไหมครับมันก็นำไปสู่เรื่องของ การทำอกุศล ทำบาปต่างๆทางกายด้วยถูกไหมครับทางกายก็ จะมีเรื่องของการใช้กำลังถูกไหมครับการถือไม้ถือมีด การทะเลาะวิวาทแข่งแย่ง
อะไรอะ
แล้วก็ มีการประหัตประหาร
อะไรหล่นน่ะ
ด้วยศัสตราวุธต่างๆอย่างเนี้ย มันก็จะนำไปสู่
ปลั๊กไฟเหรอ
ใช่ไหมครับวจีกรรมเท็จกายกรรมเท็จ
โอ้
ทุจริตก็เลยทุจริตทางกายวาจา ก็เกิดขึ้นเพราะเหตุแห่ง ความตระหนี่ใช่ไหมครับเพราะการมาป้องกันสิ่งเนี้ยสิ่งที่เราได้มาเนี่ย นี่เหตุ สุดท้ายความตระหนี่ หรือการทะเลาะวิวาททั้งหมดหรือพยาบาท เห็นไหม ก็เกิดเนื่องด้วยกาม งั้นถ้าเรา เอากามออกปุ๊บเนี่ย จะแทบจะไม่มีความพยาบาทเลยถูกไหมครับ มัน คือ มันก็จะวิเคราะห์ไปได้นะเพราะว่าเราเห็นพยาบาทที่มันปรากฏในเรื่องของสังโยชน์ใช่ไหม สังโยชน์ ข้อ4เนี่ย กามฉันทะข้อ5พยาบาท หรือในนิวรณ์5เนี่ย ก็จะมีกามฉันทะพยาบาทเนี่ยคือ ผมมองว่าถ้าเราล้มตัว กามได้เนี่ยตัวพยาบาทเนี่ย ก็แทบจะล้มไปเลย เหตุหนึ่งที่ผมเห็นว่าที่มันเชื่อมไปนะครับ เพราะพยาบาทก็นำไปสู่การเบียดเบียนการเบียดเบียนไม่ได้เอามาใส่ไว้ ในนี้ อันนี้นี่ พูดตาม เชื่อมโยงไปตามพระสูตรนะครับที่เข้าใจ มันก็จะเห็นภาพแบบนี้ครับ